Late nights, been on long flights, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I, I took a drive, oh, to clear my mind, oh. And
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมนะคะ ช่องที่มีเนื้อหาและก็สาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่ เก้า มาเล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเราก็พูดถึงเรื่องเงินและก็เรื่องสุขภาพกันไปแล้วนะคะ ก็คนเราทุกคนก็ปรารถนาทั้งสองอย่างนะคะ ความที่เราอยากจะมีทั้งเงินอยากจะมีทั้งสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองให้มากนะคะ พร้อมกับการประหยัดอดออมให้มากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจภาวะแบบนี้นะคะ โรคระบาดก็ใกล้ตัวเรามาทุกวันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มียอดขึ้นสูงนะคะ สำหรับล่าสุดนี้นะคะที่มีข่าวออกมานั่นก็คืออยู่ที่สมุทรปราการอำเภอบางเสาธงนะคะ ซึ่งก็มีโรงงานโรงงานที่มีคนงานติดถึงร้อยกว่าคนนะคะ ซึ่งก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่พักอยู่ในละแวกนั้นนะคะ ก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ พร้อมกับความปลอดภัยของตัวเองเตรียมให้พร้อมก่อนที่จะเดินทางออกจากบ้านนะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ขอให้อยู่บ้านนะคะ ดูคลิปของเรา ไปพลางๆก่อนนะช่วงนี้ สำหรับเหรียญสิบบาทนะคะ ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ เราก็จะนำเหรียญสิบบาทแบบพระเศียรเล็กนะคะ จะมารีวิวทุกท่านได้รับชมกันรับฟังกันไปก่อนนะคะ ในเมื่อเสร็จนี้เราก็จะนำเหรียญ สิบบาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ แล้วแต่วาระโอกาสและก็วันที่มีความสำคัญที่ได้ทำการผลิตมา มาจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ต่อจากเหรียญสิบบาท พระเศียรเล็กนี้นะคะ แล้วก็จะต่อด้วยพระเศียรใหญ่นะคะ ซึ่งก็เป็นตามลำดับของการผลิตของแต่ละเหรียญนะคะ ตามความเป็นจริงแล้วนะคะ เหรียญที่ระลึกนี้นะคะเขาก็จะมีหลายวาระหลายโอกาสนะคะ ซึ่งแต่ละเหรียญแต่ละปีพศนะคะเขาก็จะแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างจากเหรียญสิบบาทที่เราใช้จ่ายหมุนเวียนทั่วไปนะคะ แต่จะมีราคาไหมหรือว่าจะมีคุณค่าทางจิตใจเป็นยังไงนะคะ เราก็จะไปรับชมกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดูเหรียญสิบบาทปีนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญสิบบาทที่มีราคาค่อนข้างสูงนะคะสำหรับเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นะคะ ความโดดเด่นของเขาก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เนื่องจากว่าเหรียญปีนี้นะคะ ความผิดปกติหรือ ขั้นตอนในการผลิตเขาจะมีการผิดพลาดที่น้อยมากนะคะ ซึ่งยอดการผลิตเขาก็ไม่ได้เยอะนะคะสำหรับเหรียญปีนี้เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันก่อนนะคะ ซึ่งเหรียญสิบบาทนี้นะคะเขาก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทองราคาสิบบาท วงขอบนอกนะคะ ก็จะเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะคะสำหรับเหรียญสิบบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะคะ เรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันค่ะ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ทางด้านซ้ายมือมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ นี่ก็คือ ลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะกลางเหรียญก็จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบลนะคะซึ่งก็มีความหมายบอกราคาว่าสิบนะคะด้านล่างก็จะมีเลขบอกราคามีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกนะคะโดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะส่วน ด้านขวาก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่าปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะคะว่าพศนั่นเองนะคะ วันที่เราใช้เหรียญเลยนะคะนั่นก็คือวันที่สิบสามกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะซึ่งมีการประกาศใช้เหรียญสิบบาทนะคะ เรามาดูเหรียญสิบบาทปีนี้นะคะตรงขอบนิกเกิลนะคะเขาจะไม่นูนขึ้นมานะคะสำหรับเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะตรงขอบนิกเกิลสีทองและสีเงินนะคะเขาจะเรียบนะคะเรียบเหมือนกับเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่เลยนะคะสำหรับเหรียญสิบบาทปีนี้เปรียบเทียบกันนะคะระหว่างเหรียญสิบบาทปีก่อนๆดู นะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญสิบบาทปีนี้นะคะส่วนเหรียญสิบบาทนะคะที่มีการสอบถามแล้วก็ มีคอมเมนต์เข้ามาถามนะคะว่าเหรียญสิบบาทที่มีการผิดปกตินะคะซึ่งก็เป็นเหรียญที่เกิดจากการขั้นตอนการผลิตที่เราได้กล่าวมาแล้วนะคะยังมีการซื้อกันขายกันอยู่ไหมคะพวกที่เนื้อเกินอะไรเงี้ยนะคะก็มีคำถามเข้ามาอ่าแล้วก็ขอบอกแล้วก็ประกาศไว้ หลายคลิปอยู่นะคะว่าช่วงนี้เราจะยังไม่ทำการซื้อขายกับ เอฟ ซี นะคะเนื่องจากว่าเรายังติดที่ยังมีโรคระบาดโควิด สิบเก้า อยู่นะคะซึ่งช่วงนี้เราก็ไม่รับของคนแปลกหน้านะคะซึ่งก็ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านก่อนนะคะถ้า โรคนี้มันหายหรือว่ามันบางลงนะคะเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะคะซื้อขายกันใหม่นะคะสำหรับเหรียญที่มีความพิเศษนะคะเรามาดูเหรียญปีนี้กันนะคะก็คือเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะคะยอดการผลิตอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านแปดหมื่นหกพัน เหรียญนะคะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทต่อเหรียญนะคะซึ่งก็เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ สำหรับเหรียญปีนี้นะคะก่อนหน้านี้นะคะก็มีการประกาศรับซื้อกันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะตั้งแต่นานแล้วนะคะน่าจะก่อนปีใหม่นะคะซึ่งเหรียญนี้ก็ได้ทำการรับซื้อกับ เอฟ ซี กันไปแล้วนะคะ สำหรับเหรียญ สิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะซึ่งก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะราคาก็อาจจะไม่ถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะคะซึ่งสองร้อยห้าสิบบาทนี้เขาคือเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะที่มีการประเมินราคาไว้แล้วนะคะ นี่ก็คือลักษณะเด่นของเหรียญสิบบาทปีนี้นะคะที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านนะคะก่อนที่เราจะจากกันในคลิปนี้นะคะเราก็ขอให้ทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับ คนเราที่เราจะต้องนำสุขภาพร่างกายของเราไปประกอบอาชีพต่างๆนะคะและสิ่งสำคัญนะคะ ความจริงใจนะคะกับเพื่อนร่วมงานพ่อแม่ครอบครัวของเรานะคะความจริงใจรอยยิ้มเราก็สามารถช่วยให้เรามีความสุขได้ในแต่ละวันในการทำงานนะคะถึงแม้ว่าสภาวะแบบนี้ทุกคนเครียดค่ะแต่เราก็ขอรอยยิ้มให้กันนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจซึ่งกันและกันในการต่อสู้ให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ